ขออนุญาตอาจารย์ ขออนุญาตหน่อยอาจารย์มาเอ่ออาจารย์มีเนื้อหาใหม่ๆหรืออะไรที่แบบ พลังอาจารย์ขอพลังอาจารย์หน่อยเรียนเชิญอาจารย์
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกทุกท่าน มาเข้าเรื่องนะปากกากระดาษเตรียมตัวนะเตรียมตัวผมพูดเมื่อวานนี้พูดเรื่องถึงต่อมไพเนียลต่อมไพเนียลคือสภาวะปัจจุบันขณะจิตมันกระตุ้นถ้าคุณกระตุ้นด้วยความรุนแรงจากแรงสั่นสะเทือนภายในภาษาอังกฤษก็คือ the power of vibration พอมันสั่นสะเทือนปั้งปุ๊บสามวิผมนับถอยหลังนะ three two ถ้าคุณไม่เข้าสู่ stage ที่เรียกว่า pituitary ปากกาจดไปหาข้อมูลต่อ pituitary คืออะไร pituitary ก็คือหนทางสู่พลังพระเจ้า คุณจะใช้คำว่ามหาปัญญาก็ได้คุณใช้คำว่า genius อัจฉริยะก็ได้คุณใช้อดัมอดัม infinite intelligence ก็ได้ อันนี้เทพสุด คาดการว่า คาดการว่า ประชากร หนึ่งพัน ล้านคนจะมีคนระดับเทพเจ้าเนี่ยหรืออัจฉริยะแบบเนี้ยไอน์สไตน์เอ่ออันโทมัสอัลฟาเอดิสันหรือหรืออีลอนมัสก์ประมาณ หนึ่งพัน ล้านต่อสองคน ถ้าประชากรตอนนี้มี แปดพัน ล้านคนตอนนี้คาดว่าทั่วทั่วโลกมีคนนี้สิบหกคน ผมคือหนึ่งในนั้น
อืม
อีลอนมัสก์สอง iMoL iMoL นี่ยังต้องพัฒนาอีกนิดหนึ่งเป็น stage สี่ สี่ ห้าแล้วไปหก หกคือ the last stage peak stage โค้ชไม้นี่ใช่ละ สองยี่สิบสามสี่ตอนนี้ก็ที่เห็นในใจอาจารย์บัณฑิตด้วยสี่ห้าอาจารย์เฉลิมชัยหกเจ็ดในเมืองไทยประมาณประมาณแปด ไม่เกินไม่เกินสิบท่านนะ หมายความเมืองนอกก็ประมาณสักหกเจ็ดคนน่ะแสดงว่าเฮ้ยขุมพลังทั้งหลายอยู่ในเมืองไทยเพราะว่าศาสตร์ทั้งหลายมาจากแต่สมัยก่อนเขาเขาพูดกันไม่เป็น ว่าว่าไอ้แบบนี้มันเรียกว่าอะไรและอย่างนึงผมไปเจอ ไปเจอแกะรอยสมัยก่อนพีระมิดก็เกิดจากพลังพระเจ้าเหมือนกัน วิศวกรรมศาสตร์ในยุคนั้นไม่มีคุณไอมอลรู้เรียนศาสตร์นี้มาใช่มันไม่มีศาสตร์แบบนี้แต่เขาเขาต่อถึง intelligent intelligent อันนั้นอันนั้นมหาปัญญาน่ะ infinite intelligence เนี่ยพอมาเข้าถึงปุ๊บแล้วยุคนั้นไม่มีการเขียนตำราใช่ไหมมันมันสลักสลักสลักกำแพงใช่ไหมไม่ได้มี <laughs> ทำทำคลิป TikTok นี่หว่า <laughs> ถ้ามีมันก็เป็นพระเจ้ากันหมดแหละผมว่านะคงจะมันโลกนี้คงจะสนุกขนาดนะคือ
เออ ครับ
มันจะไม่คุณฟังนะพอคุณเข้าถึงสภาวะของไอ pituitary เนี่ยมันจะไม่สงสัยกังวลเรื่องเงินเลย มันจะไม่เข้าใจเรื่องเงินคืออะไรมันไม่สนใจเรื่อง money เลย มันสนใจแค่ว่า เมตตามนุษย์ ทำอย่างไรให้มนุษย์ตื่นรู้ให้มนุษย์ self awareness รู้เท่าทัน แล้วก็ถ้าคนที่ฟังแล้วไม่เข้าใจก็สงสารด้วยซ้ำเออมุดคนมาดูถูกเราคนมาดูดูถูกไอมอนคนดูถูกแคบหมูคนมาดูดูถูกไอซ์เนี่ย เรากลับสงสารเขานะ <laughs> เราไม่ได้ไปสนใจว่าเขามาด่าเราว่าเราไม่ในทางไม่ดีเราเสียหายว่าเรากระจอกเราเราไม่ดีไม่เราไม่ได้มันเข้าไม่ถึงสภาวะเพราะว่าเราเป็นเทวดาแล้วคุณก็จะเข้าเขาเทวดามาเอ่อทางพระก็คือเทวดานี่ คิดโกรธทิ้งนิดเดียวก็คือตุ้ม จุติเลยจุติไม่ได้แปลว่าเกิดแล้วจุติแปลว่าตายตกลงไปข้างล่างเลยก็คือชั้นสวรรค์นี่ลงไปข้างล่างเลยก็คือคุณต้องไปพัฒนาฌานขึ้นมาใหม่ซึ่งไม่โอเค
อืม
งั้นจงสำนึกหรือว่าการเทวดานี่ไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วจะลงเกียรตินิดนึงนี่ห้ามทำเพราะทำปุ๊บคุณต้องบำเพ็ญเพียรอีกกี่กี่ชาติผมก็ไม่รู้นะเออ คุณสังเกตได้วิธีการพูดของของอาจารย์แคบหมูพาวเวอร์เนี่ยเปลี่ยนไปเพราะเข้าถึงสภาวะนี่แค่วันนี้เมื่อวานกับวันนี้ไม่เหมือนกันละ นี่ยังผิดจะไปเปลี่ยนชื่อนินจาเดี๋ยวจะเปลี่ยนเพราะว่าเจ็ดวัน
อืม
จะต้องเปลี่ยนกลับ
โอ
คำว่านินจาไม่ควรใส่งั้นคำพูด
้
the power of word ทุกตัวอักษรส่งผลต่อจิตวิทยาส่งผลต่อคนที่เขาอยากเป็นเหมือนคุณ
อืม
โลกปัจจุบันการเป็นเหมือนคุณใช้อะไรจ่ายสมัยก่อนใช้ทองคำใช้ตั๋วเงิน ใช้เครื่องราชใช้ที่ดินยุคนี้มันแปลเปลี่ยนเป็น ยู เอส ดอลลาร์ ผมคาดการณ์ว่า iMoL มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นคนไทยอยู่สหรัฐอเมริกาอยู่สวิตเซอร์แลนด์อยู่นอร์เวย์สวีเดนและเรียนเชิญ iMoL ไปสอนที่นั่นและจ่ายตั๋วเครื่องบิน First Class แล้วบินไปสอน ผมมั่นใจ ไอมอนก็ให้โค้ชไอโค้ชเรื่อยๆเพราะว่าอย่าลืมว่า
อืม
TikTok นี่มัน worldwide นะผมบอกเลยว่าตอนนี้มัน
ครับ
สี่พันล้านคนสักพักเนี่ยคุณดูนะเด็กเกิดปุ๊บมันต้องมี
ครับ
ไอ ดี TikTok เลย
อืม
มันดูแล้วว่ามันเป็นบัตรไอ้ portfolio เลยว่าคุณมีมี love หัวใจเท่าไหร่คุณคุณมีคนตามสามคนแต่สามคนนั้นมีโน้ตอุดมตามมีใคร
ครับ
มีอีลอนมัสตามอีลอนมัสก็คงจะมี TikTok นะผมว่านะแต่เขายังปิดอยู่ หรือว่าคนตามเป็นเป็นคนดังระดับโลกบางทีคนตามไม่ต้องเยอะนะมันเป็นอยากจะอย่าตกหลุมพรางนะที่ต้องมีล้านคนต้องมีแสนคนไม่ใช่นะไอคนข้างในมันขายตามเอาคีย์แพงไปคนข้างในมันขายตาม
อืม
มันพูดภาษาอังกฤษได้ไหมมันพูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหมมันเป็นเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมมันเป็นเจ้าของตลาดหลักทรัพย์ไหมมันเป็นใคร who อันนี้ power ของจริงอินฟลูเอนเซอร์ของจริงเข้ามาตามไอมอนไอมอนต้องเทพจริง
อืม
อย่าไปคิดว่าเฮ้ยต้องล้านคนแสนคนเพราะแสนคนกำลังซื้อต่ำมาก เอาชาวบ้านมาตามไอมอนน่ะคุณคุณว่าเกิดประโยชน์ไหมอ่ะ มันอาจจะเกิดประโยชน์นะแต่มันไม่ใช่เวลานี้ชาตินี้เพราะเวลามนุษย์มีจำกัดคุณคิดว่าถ้าอายุขัยคนคือหนึ่งร้อยปีคุณว่ามันสั้นหรือมันเร็วแป๊บเดียวแล้วก็ผมนี่ก็สี่สิบหกแล้วนะ
อืม อืม
ไอมอนอาจจะห้าสิบนะ
ห้าสิบแปดแล้ว
อ่ะเนี่ยคุณห้าสิบแต่หน้าคุณเด็กคุณดูคุณห้าสิบอ่ะ เพราะอะไรเพราะคุณออกกล้องทุกวันนะการที่คุณออกกล้องทุกวันมันมีมันมีวิธีพิเศษคือหน้ามันเด็กขึ้นทุกวัน
<laughs> ขอบคุณครับ
ไม่อยากนอนเอ้ไม่อยากนอนคือทุกขกิริยาฟัง
อ๋อเลยจ้ะ เออ ครับ
ไม่อยากนอนคือการลีน คนก็จะผิดว่าไม่นอนคือการความทุกข์ไม่ใช่ไม่อยากนอนไม่อยากกินอาหารคือมันคือเทพเจ้าเทพเจ้าไม่อยากกินอาหาร
อ๋อ
กินเฉพาะแค่พลังงานไม่ได้และอร่อยสะกดไม่เป็นด้วย
อืม
น้ำตาลไม่เข้าใจ
โอ้
รสชาติที่มันรังสรรค์ด้วยเชฟไม่เข้าใจทำอะไรไม่ได้เลยฟังที รสชาติอาหารที่เชฟสั่งมาเนี่ยที่เขาพยายามจะล่อลวงยั่วยวนมันทำเพราะเราเราเป็นหนังเทวเทวดามันสนใจเลยอร่อยไม่อร่อย
อืม อืม
เทวดาแค่พลังงานหรือเทวดาจริงไม่กินนะเทวดาอิ่มทิพย์ <laughs> ไม่ต้องกิน
อืมอืมโอ
งั้นคน้ที่กินก็คือมนุษย์ไงจำนะถ้าคุณกินแสดงว่าคุณไม่รู้จัก self awareness คุณไม่รู้จักว่าไอ้ปัจจุบันขณะจิตคืออะไร
อืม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 
Self awareness มารวมตัวกับ unconditional love
อืม
the power คือรักแบบไม่มีเงื่อนไข แล้วปัจจุบันขณะจิตไม่รู้เวลาวัน โค้ชไอเป็นนะ
อืม
ไม่รู้วันเวลาอะไรไม่สนใจเดี๋ยวจะวันเสาร์อาทิตย์ไม่สนใจเวลากี่โมงไม่เคยดูเวลา ฟินฟินหนุกหนุกได้สอนได้โค้ชได้ทำให้ iMoL เปลี่ยนแปลง iMoL พัฒนาขึ้น iMoL มีระเบียบวินัยมีเขาเรียกว่า atomic happen atomic habit มันจะค่อยๆพัฒนานิสัยแปลกๆที่ดีที่ควรฝังลงไปที่จิตใต้สำนึกของ iMoL จน iMoL ไม่ต้องคิดออกมาเองอันนี้คีย์แพงนะมันคือบันทึกโปรแกรมใหม่ให้ subconscious subconscious บันทึกได้ตอนไหนฟังดีๆ subconscious บันทึกตอนที่คุณสลึมสลือ ตอนคุณใกล้นอนคุณรีบยัดเลยคุณอยากได้เลยคุณคุณ
อืม
คุณเพิ่งเสร็จคุณใส่เข้ามันเข้าไป แล้วหลับไปเลย แต่ส่วนใหญ่คนจะหลับเผลอหลับไปเลยกับตอนตื่นตอนตื่นห้ามจับมือถือห้ามดูข่าว
อืมอืม
หนึ่งชั่วโมงคุณอยู่กับตัวเองเคลียร์พลังงานแปดโมงถึงเก้าโมงไปตากแดด พอเก้าโมงหนึ่งนาทีปุ๊บเลิกเดี๋ยวไปมะเร็งมาการเคลียร์พลังงานแสงอาทิตย์มีคุณค่ามาแสงอาทิตย์คือการเคลียร์พลังงานอย่าทำตัวดำแค่แสงแสงผมก็ว่าทำไมฝรั่งมันมันตากแดดทำไมอ๋อมันรู้วิชานี้เว้ยมันเคลียร์พลังงานเพราะทั้งวันคุณเจอเรื่องลบๆมา เทวดาก็เจอลบได้นะเทวดาเทพจริงไม่ต้องไม่ต้องแดดก็ได้คือมันจะฟินแต่ว่าในในฐานะที่เราเป็นนักเรียนฝึกหัดก็ฝึกหัดเป็นเทพก็ต้องฝึกตามระดับไปก่อนอ่าตากแดดแปดถึงเก้านาฬิกาออกกำลังกายดูแลตัวเองรักตัวเอง the power of love of love love yourself จดคำนี้ the power of love yourself self คุณต้องรักตัวเองก่อน ไม่ใช่เห็นแก่ตัวมันมีความหมายคนละแบบคุณทำไปแล้วไม่ใช่ทำไปได้มันมีความหมายคนละแบบทำไปได้สักพักมันจะเลิกทำเพราะมันจะมีปัจจัยเอ่อ
Yourself
environment เออ เพื่อนคุณพ่อคุณแม่คุณก็บอกอย่าเลยเลิกดีกว่าเออคนที่เขาเรียนสูงคุณยังทำไม่ได้เลยไอมอน เขา พี เอช ดี เนี่ย Harvard Stanford เขายังทำไม่ได้เลยเธอเป็นใคร คนที่รวยกว่าเธอไอมอนยังทำไม่ได้เลยอ้าว เออทำไมมากูเลิกดีกว่าไม่เชื่อฟังโค้ชโค้ชไอโค้ชไอนี่เทพเจ้าจริงฉันรู้ เพราะถ้าฉันถ้าฉันไม่รู้ฉันจะไม่โค้ชไออีกทีหนึ่งมันสามระดับนะเออไอแค่หมูเนี่ยแค่แค่หมูเนี่ย coaching เดี๋ยวโค้ชไอโค้ชไอ coaching ไอมามันสามระดับมัน หลานศิษย์อ่ะ
อืมอืม
ซึ่งทุกคนทรงพลังหมดทุกคนเท่าเทียมหมดแต่ว่าลำดับชั้นของของ skill ค่อยๆไต่เต้าไปเท่ากันเพราะอาจารย์แคบหมูก็มีหน้าที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ลูกศิษย์ทั้งหลายแซงหน้าอาจารย์เมื่อลูกศิษย์เมื่อ iMoL แซงไอซ์ไอซ์แซงแคบหมู มันจะเกิดขุมพลังงานแบบ ultra or the the power of vibration ultra นะผมไม่ใช่ super ultra ultra natural คือมันสูงคือมันคือจิตจิตเหนือสำนึก ultra subcon ultra conscious mind คนทั่วไปเข้าใจเด่น
อืม
conscious mind and subconscious เรากำลังเข้าถึงสภาวะ ultra conscious mind คนทั่วไปเรียก super conscious mind เหนือสำนึก ไม่มีใครสอนแน่นอนนอกจากอาจารย์บัณฑิตกับผมมีอยู่สองคนในประเทศนี้มีสอนแค่สองคน
อืม
วันนี้เท่านี้ก่อน แล้วก็สรุป
โอ้
iMoL สรุปคร่าวๆว่าได้อะไร
ครับ
เอ่ออำนวยพรขออำนวยพรให้ทุกท่านจงเอาใบหน้าเย็บเพอร์เซนออกไปที่รูกล้องแล้วให้ความรู้อะไรบางอย่างให้คุณค่าอะไรบางอย่างที่คุณรู้แล้วเพื่อทำให้เขาเข้าใจว่าเฮ้ย
ครับ
มันเป็นยุคของคนธรรมดา